เหงาเมื่อไม่มีเธอข้างกายเธอก็มา say goodbye ขอโปรดอภัยให้ฉันสักทีเธอกลับมาได้ไหมคนดียังทำใจไม่ได้ มองไปรอบกายก็ไม่มีใครเคียงคู่ มองไปทางใดมีแต่เรื่องราวของ you I'm so messed up in the middle of the night มานั่งคิดทบทวนอีกที It's too late to apologize อยากขอโทษจริงๆที่ฉันนั้นทำพลาดไปไม่ไตร่ตรองไม่คิดสักนิดไม่ได้คิดว่าผิดฉันเสียใจความเหงาที่ผ่านเข้ามาก็เหมือนเป็นกองสุมไฟที่แผดเผาอยู่ในใจจนเสียงน้ำตามันจะสายไปเหงาเมื่อไม่มีเธอข้างกายเธอก็มา say goodbye ทำใจไม่ได้ยังทำใจไม่ได้ ขอโปรดอภัยให้ฉันสักทีเธอกลับมาได้ไหมคนดี ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจนจะตายแล้ว ไม่ได้คาดคิดว่าจะจบจะทรมาน ไม่ได้คาดหวังว่าสุดท้ายต้องพยายามลืมเรื่องเก่าๆลืมเรื่องของสองเราทั้งที่ใจไม่คิดจะลืมไม่ได้คิดจะพักเรื่องรักของสองเราซับน้ำตาเข้าไปเพื่อลบล้างความขมขื่นคิดถึงเธอเท่าไรในใจของฉันไม่อาจฝืนผ่านทุกคืนและวันที่ใจของฉันต้องกล้ำกลืนไม่อาจยืนไม่อาจคิดฉันผิดไปอภัยให้ฉันที ไม่มีเธอข้างกายเธอก็มา say goodbye ทำใจไม่ได้ยังทำใจไม่ได้ ขอโปรดอภัยให้ฉันสักทีเธอกลับมาได้ไหมคนดี ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจนจะตายแล้ว พาฉันไปด้วยใจว่าให้ฉันได้มีโอกาสบอกอีกสักทีขอโปรดอภัยให้ฉันได้ไหม คนดี ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจนจะตายแล้ว ยังทำใจไม่ได้ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจนจะตายแล้ว ก็ไม่มีใครเคียงคู่ มองไปทางใดมีแต่เรื่องราวของ you I'm so messed up in the middle of the night ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจนจะตายแล้ว โคตรน่ารักเลยว่ะ ที่จริงรักเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป แต่เธอได้รู้ข้อความข้างในฉันกลัวจะเปลี่ยนไป No ที่จริงรักเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป ก็เลยแอบรักข้างเดียวเรื่อยไปแค่นี้ก็สุขใจ โอ้ แค่นี้ก็พอแม้ว่าเรานั้นเป็นเพื่อนกันแม้ว่าฉันแอบเผลอปล่อยใจไปใกล้ๆเธอ ชอบเวลาที่เธอเพลอเพลอตอนเธอยิ้มทำฉันใจละลายไปไม่รู้ตัว อยู่ใน friend zone คิดแล้วก็เข้ามา alone เธออยู่ใกล้กันนี้ไหมพูดไป เก็บไว้ตรงนี้คำที่ฉันมีอยู่ข้างในยอมเป็นเพื่อนสนิทใจไม่ว่าเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป แต่เธอได้รู้ข้อความข้างในฉันกลัวจะเปลี่ยนไป No ที่จริงเรารักเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป ก็เลยแอบรักข้างเดียวเรื่อยไปแค่นี้ก็สุขใจ โอ้ แค่นี้ก็พอแค่ไม่ตรงกับใจ ก็เลยไม่รู้จะพูดอย่างไร ปากมันแข็งไม่ตรงกับใจ ก็เลยไม่คิดจะพูดออกไป จริงเรารักเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป ก็เลยแอบรักข้างเดียวเรื่อยไปแค่นี้ก็สุขใจ โอ้ แค่นี้ก็พอ นีโน่กดบีได้หน่อย
ก็เพราะว่าตอนนี้สมองมันเหงาฉันจะไปกับใครก็ได้ก็ให้อยู่มันถึงเธอจะไปกับฉันได้ไหม Baby where you wanna go เธอนั้นเกินใครฉันยังไม่อยาก be alone เธอนั้นโดนใจ ยังจำได้ดีเวลาที่เราได้เจอเวลานั้นมันก็ดีเธอได้เจอกับเธอฉันก็รู้ว่าเธอก็เมา ตอนนี้ฉันก็เมาโปรดจะคิดถึงเรื่องของเราส่วนฉันเธอไม่ต้องเดาเธอไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้เธอไม่ไปไหนได้มาตรงนี้ด้วยกันตอนนี้เลยจะได้ไหม Baby เธอไม่ต้องกังวลอะไร โอ้เวลานี้ฉันอยู่กับเธอนี่ไงเงินน่ะมีเต็มเป๋าตังค์พอแม่เรามาเจอกันฉันนั้นจะพาเธอบินบินไปเพื่อหาของกินฝันฉันก็พร้อมจะแปลงเธอไม่ต้องคอยระแวงของฉันก็ขอจะแรงคืนนี้ตอนนี้เธอเป็นแฟนเขาฉันจะไปกับใครก็ได้ก็ให้อยู่มันถึงเธอจะไปกับฉันได้ไหม Baby where you wanna go เธอนั้นเกินใครฉันยังไม่อยาก be alone เธอนั้นโดนใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผม
สวัสดีครับพวกเรา เอสบีไฟ
เอสบีไฟ
ว์
ผมคิมมอน เอส บี ไฟ ครับ
ผมคอปเตอร์ เอส บี ไฟว์ นะครับ
ผมบาส เอส บี ไฟว์ ครับ
เย้และนี่นี่คือและนี่คือน้องๆ เอส บี ไฟว์นะค
สวัสดีครับผมวัน
สวัสดี
ะ
นี้ขอบคุณมากเลยที่มาร้องเพลงนะฮะสร้างความสุขให้กับพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณนะฮะเดี๋ยวคุยกันหน่อย
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เออเมื่อกี้คือดูเพลินมากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้เขาใส่ face shield ก่อนนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ดูเพลินมากเลยจะแบบอ้าวทำไมจบแล้วหรอ
เออใช่ไหมเนี่ยเพลินใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ว่า แฟนๆ เนี่ยคอมเมนต์มาแล้วแคปทันหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราจะแจกของรางวัลกัน
เออเพราะว่า
ไง
face shield พร้อมลายเซ็นเออ
ใช่ออนว่าต้องมีคนแย่งชิงกันหน่อยล่ะสำหรับหนุ่มๆ เอส บี ไฟว์ นะ
ครับผมเอาเป็นไงบ้างเดี๋ยวถามก่อนช่วงโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยมีหยุดอยู่บ้านใช้ชีวิตยังไงปรับชีวิตยังไงบ้างฮะ
ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเราเราปรับตัว
ใครก็ได้ช่วยบาสด้วย <laughs> ช่วยหน่อย
ใช่ฮะอันดับแรกเนี่ย
มันต้องอยู่เราต้องอยู่ระดับไหน
อันดับแรกเนี่ยเราต้องเอาผมบาสออกมาก่อนฮะ
เออ
อ่าอ่า
ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
อ่าอ่าอ่าแหงนเข้าไป
อ่าได้ไหมฮะ
เราเราจะไม่ปิดตาตัวเองนะคะบาส
เออ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่คาดผม
เ
เอ
เอออ่าได้แล้ว
อ
ออโอ้
ใช่ไหมมันใส่ยังไง
โอเค
ตอนนี้ลุ้นกันทั้ง ห้าสิบสาม จังหวัดภูมิภาคเลยนะ
ง่ายง่ายฮะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยพอเราไม่ได้เอ่อออกคอนเสิร์ตหรือว่าร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่ออยู่บ้านเพื่อฝึกฝนตัวเองครับผมแล้วก็สร้าง
ครับ
ครับผม
ผลงานกันก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายนู่นนั่นนี่กันไปใช่
ฝึกฝนตัวเองนี่ทำอะไรบ้างเรามีการตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็มีทรายกาแฟแล้วเอานิ้วลงไปแบบว่า
เดี๋ยว
อ๋ออันนั้นอัน
คั่วกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั้นอันนั้นอันนั้น
ด้วยมือเปล่า
วิทยายุทธครับผมหมายถึงว่าฝึกการแสดงออกกำลังกายอะไรพวกนี้แหละครับผมใช
อ๋อไม่ไม่ได้เขาบอกฝึกตัวเอง อ๋อแบบนี้
่
ครับผม
ต้องบอกว่านี่ก็ถือว่าเป็นงานแรกเลยไหมคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ได้ออกมาเล่นคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ชมกัน
พร้อมๆกันทั้ง
ใช่ถ้าถ้า
เนาะ
ทั้ง
ใช่
ถ้าจริงถ้าจริงจังนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่านี่เรามาไม่ครบวงนะฮะ
ทั้งวงนะ อ่า
ครับ
เรายังขาดอีกสองท่านนะครับ
อีกสองคน
ใช่วงเรามีห้าคนครับ
ครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากไว้หน่อยละกันนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตาม
ค่ะ
อืม
รวมไปถึงถ้าจะมีซิงเกิลใหม่หรือว่ามีคอนเสิร์ตอะไรหรือมีข่าวอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับ
อืม
เอส บีไฟว์
ได้
นะครับฝากไว้ได้เลย
ก็ สำหรับ เอส บี ไฟว์ นะครับผมก็ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราเนาะแล้วก็ติดตามคอนเทนต์ของพวกเราต่างๆ
ครับ
ได้ผ่านทาง Star Hunter Entertainment นะครับผมทุกช่อง
ครับ
ครับผม
ทางไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook Twitter หรือว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีซีรีส์ที่เราจะเล่นด้วยกันเร็วๆนี้ด้วยนะครับผม
ใช่ ซึ่ง
แล้วก็ยังมีค่ายอีกค่ายหนึ่งครับผม Hunter Record ครับผม
อ๋อ
ใช
Hunter Record ก็เป็นค่ายที่ผมได้เปิดขึ้นมาเองเป็นค่ายย่อยของ
่ ใช
อ่า
่
Star Hunter Entertainment ในช่วงในช่วงนี้ที่เพิ่งเปิดขึ้นมาก็ขอฝากค่ายน้องใหม่นี้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังเอ่อทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะครับก็
ใช่ครับ
ทำธุรกิจอาหารเสริมนะครับตอนนี้ว่างๆเราก็เลยมาทำกัน บี เค ซี วี พัทฝากด้วยครับ
อันนี้เดี๋ยวห้าห้าคนนี้ทำร่วมกันหมดเลยเหรอฮะหรือว่าสามคนนี้
อืม
ใช่ครับ
สามสามคนนี้ครับใช่ครับ
สามคนนี้ทำธุรกิจอาหารเสริมร่วมกันด้วย
เอ่อผมผมเป็นพวกบ้างานครับอยู่ว่างผม
ใช่
อ๋อ
ทำธุรกิจอาหารเสริมเลยครับผม
เออเออ
เอ้ยก็ถือว่าดีนะ ปรับตัวได้ดี
ใช
เข้าท่า
ในช่วง
่
นี่พี่พี่ก็อยากจะเปิดร้านเนื้อย่างมีมีใครอยากลงทุนร่วมหุ้น
โควิด สิบเก้า
อ่าได้ฮะ
เนื้อย่างเนื้อย่างเอาไหม
เอางี้ไหมฮะพี่
พี่เขามีประสบการณ์นะ
เอารอรอ
เฮ้ยเหรอเหรอ
ใช่ใช่ผมเคยผมเคยเปิดร้านฮะ
รอรอ
ใช่ใช่แต่อย่าปรึกษาผมเลยเพราะเพราะของผมเจ๊งครับผม
ออกไปไปแล้วใช่ไหม โอเค
อย่าปรึกษากันดีกว่า
เออ
อ่านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยที่มาสร้างความสุขนะคะและให้
ขอบคุณครับ
ครับ
กับแฟน ๆ ที่รอติดตามอยู่ เอส บี ไฟว์ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าเอา
ครับ